สวัสดีค่ะ รับทราบผลฟุตบอลเมื่อคืนกันนะคะ ประจำเช้าที่ 26 มิถุนายน 2568 มาเริ่มที่ผลฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกนัดที่ 3 ของกลุ่ม E กับ F กันนะคะ เริ่มที่คู่ดอร์ทมุนด์จากเยอรมนีเฉือนชนะอุลซานฮุนไดจากเกาหลีใต้ไปด้วยสกอร์ 1-0 มาเมโลดี้ซันดาวส์จากแอฟริกาใต้เสมอ ฟลูมิเนนเซ่จากบราซิลไป0-0 อุราวะเรดจากญี่ปุ่น แพ้ให้กับมอนเตเรจากเม็กซิโกไป 0-4 อินเตอร์มิลานจากอิตาลีชนะริเวอร์เพลทจากอาร์เจนตินาไปด้วยสกอร์ 2-0 ตารางคะแนนกลุ่ม E อินเตอร์มิลานจากอิตาลีแข่ง 3 มี 7 แต้ม มอนเตเรเม็กซิโก แข่ง 3 มี 5 แต้ม ริเวอร์เพลทอาร์เจนตินา แข่ง 3 มี 4 แต้ม อุราวะเรดญี่ปุ่น แข่ง 3 มี 0 แต้ม กลุ่ม F ดอร์ทมุนด์จากเยอรมนี แข่ง 3 มี 7 แต้ม ฟลูมิเนนเซ่จากบราซิล ดอดดอลลาแข่ง 3 มี 5 แต้ม ซันดาวส์จากแอฟริกาใต้ แข่ง 3 มี 4 แต้ม อุลซานฮุนไดจากเกาหลีใต้ แข่ง 3 มี 0 แต้ม โปรแกรมการแข่งขันของคืนนี้ เป็นของกลุ่ม G กับ H 2 กลุ่มสุดท้ายก็จะได้ทราบว่ารอบ 16 ทีมจะมีทีมไหนเข้ารอบบ้าง เริ่มที่คู่ยูเวนตุสจากอิตาลี พบกับแมนซิตี้จากอังกฤษ ซีดัดจากโมร็อกโก พบกับอัลไอจาก UAE อัลฮิลาลจากซาอุดีอาระเบีย พบกับปาชูกาจากเม็กซิโก อาร์บีซัลซ์บวร์กจากออสเตรีย พบกับเรอัลมาดริดจากสเปน